ขนมจีน เรายังขายอยู่นะคะ <laughs> ปลาร้าเราก็ยังขายอยู่ น้ำพริกเรายังขายอยู่นะคะ สนใจติดต่อทักแชทได้เลย เพราะว่าคนแพ็คสินค้าหล่อมากนะคะ หล่อระดับไฮเอ็ดกันเลยทีเดียว
แปลด้วย
<laughs> ไม่รู้ <laughs> ส่วนทางด้านนู้นพนักงานเขี่ยกุ้งของเราก็ยังเขี่ยกันทั้งวี่ทั้งวันนะคะ
พูดอะไรวะ
<laughs> แล้วก็เขี่ยเศษขยะทั้งวี่ทั้งวันนะคะ เราจะผลิตอีกนะคะ วันนี้น้ำพริกของเราสนใจติดต่อ น้ำพริกสามรส น้ำพริกโคตรเผ็ด น้ำปลาร้าสอ น้ำปลาร้าเยนี และขนมจีน และกะปิด้วยนะคะ กะปิไหนวะเธอ นั่นกะปิ กะปิก็มีนะคะ เจ้านี้สั่งทุกอย่างเลยนะคะ คุณครูนะคะ เจ้านี้ของคุณครู ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยิ้มหวานๆสิจ๊ะ เย็น <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีแพนด้าน้อยผู้เรือชม มิสแกรนด์ประจวบ มาพบกับพวกคนด้วยจานเปล่า <laughs> เปล่า วันนี้ซื้อขนมจีนมากิน เอ่อ น้ำยาปูสู้ศึกที่แม่มุ้ยแม่มุ้ยเคยรีวิวไว้ไง วันนี้เผอิญขับรถผ่านร้านเขาพอดี แว้นมอเตอร์ไซค์ไปตลาดเมื่อเช้า ผ่านร้านเขาพอดีเลย เอาจัดมาซะหน่อยคนละชุด น้ำยาปูสู้ศึกนะจ๊ะ จริงๆอยากทำกินเองนะ แต่ว่า <laughs> กว่าจะเสร็จงานเลยอะไรมันก็นะ สามสี่โมงทุกทีเลย นี่วันนี้หนีลงมากินด้วย เขายังทำงานกันข้างบนอยู่เลย เราหนีลงมาก่อน เพราะงานไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ เจ๊เขียวไม่กินข้าวเหรอ เจ๊เขียวเพื่อนเราก็ยังไม่ลงมากิน นี่ไงเขาจะมีปูแบบนี้ นี่
ข้าเจ้าอยู่อะ
นี่ปู
เอามาเอ
ปูเป็นก้อนๆเลย เออ ปูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เป็นน้ำยาปลา แต่ว่าเขาก็ใส่ปูเนื้อก้อนปูลงมา นะป้าเนาะ เนี่ยซื้อมาสามชุด คนละชุด ซื้อไข่มาสามลูกแต่ป้าแก้วไม่เอา ป้าแก้วมีส่วนตัวต้มเองเมื่อเช้า เลยเดี๋ยวอันนี้ให้คุณฝาชีสองลูก ไม่ได้กินลูกเดียว เดี๋ยวกลับขึ้นไปทำงานต่อ ทำงานเสร็จก็เดี๋ยวค่อยหาของกินกันใหม่ ชีวิตดิฉันนั้น ขึ้นอยู่กับของกินล้วนๆ เขาทำงานกันดิฉันก็หนีลงมากินข้าว วันนี้กินกี่โมง เที่ยง ปกติกินสามสี่โมง นี่เท่ๆอุ้ยไข่ต้มยางมะตูมมะตูมไหมไม่มะตูมเนาะแต่ว่าไข่แดงมันก็ไม่สุกมากไงเห็นไหมไข่แดงเขาไม่สุกมาก
อย่างของป้านี่ยางมาตุม
อืมของป้าตูมแน่ของป้ายังกระดุงกระดิ่งอยู่เลยอะ
มีข้าวมี
นี่อะป้าเพิ่งหุงเสร็จเนี่ย
พอปะ แม่หอม
เอาให้ร้อนๆไหม
ของเจ๊เขียวมีน้ำแม่ทำน้ำยานี่มาให้
แกงเอาไปอุ่นกินก็ได้
แกงไตปลาเลยไม่ใช่น้ำยาแกงไตปลาใช่ป่ะเจ๊เขียว
ให้แล้ว
ไม่มีอะไรอีกอะ
เมื่อกี้เราบอกยายไพว่าเราซื้อนี่มายายไพว่าเราว่าทำไมไม่ทำเอง
อะไร
น้ำยา
พี่
เราบอกว่าโอ้โหทำยังไงป้ากว่าจะเสร็จงานข้างบนก็สามโมงเย็นกว่าจะมานั่งทำนู่นทำนี่ทุ่มหนึ่งแล้วได้กินน่ะ เราก็เลยซื้อกินสะดวกกว่า เพราะว่าถ้าจะทำจริงๆมันต้องมีเวลาไง เวลาแป๊บเดียวมันไม่พอสำหรับเรา ใช่ไหม ถามว่าทำไมต้องทำหน้าตาอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เออเดี๋ยวแกไปอุ่นที่บ้านก็ได้ไปซื้อกินที่นี่
อยู่ในตู้เย็นไปเปิดเอา
อืม น้ำยาปู
แล้วพี่ลีไม่อุ่นแล้วมากินกันไหมนี่ก็ได้
อ่ะ
มันมีนี่แล้วไง
อ้าวแม่เอาช้อนมาให้เลย
เนี่ยนี่มีมีคันหนึ่งอ่ะ
เนี่ยแม่เอาช้อนมาให้เลยก็เอาของพี่จิ๋มมาอีกช้อนอีกอันนึง
กินไปเถอะกินไป
แกงไตปลาเมื่อวานเหรอแล้วแม่ทำอะไรมา
นี่แม่ทำแกงไตปลานี่มา
อันนี้แม่ทำเหรอ
อืม
ไม่ใช่ซื้อเมื่อวานเหรอ
ที่ซื้อเมื่อวานตู้เย็นจ้ะ
อุ้ยหอมว่านี้ อืมหอมกลืนน้ำลายเลย เดี๋ยวป้อนนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยชิมมันนั้น
ทอดมันนะนะไม่ถุง
อืม
ทอดมันนะอ่ะ
เราทำงานกันเราหนีมากินข้าวสองคน กับเพื่อนเขียว อืมปลาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยเนี่ยเอ้ย น่ากินมากอ่ะ อืม เข้มข้นมาก อืม คนโบราณทำ เขาใส่มะขามเปียกด้วยใช่ไหม
ต้มแขก
เออนั่นแหละ มะขามแขก เขาเรียกอะไรวะ
มะขามแขก
มะขามแขก
ต้มแข็ง
อืมอร่อยมากเลยอ่ะอืม
กินไปเดี๋ยวไม่บวช
เดี๋ยว ต้องไปต้มขนมจีนเพิ่มมั้ยเนี่ย <laughs>
ต้มแขกต้มปลาทูก็อร่อยนะ
ข้าวมันใครทำ
แม่ย่าง
หวานไหมเนี่ย
น้ำน้อยไปเลยนะ
หวานไหมเนี่ยเออน้ำน้อยไปนิดนึง
เปิดหม้อแล้วนะ
แต่อร่อยมากเลยอ่ะนี่
เพราะเมื่อวานแม่
อร่อยว่ะ
แม่
บ้านอร่อยนะป้านะ
ทำให้พี่สาวบ้างพรุ่งนี้ห่อไปกินที่ทำงานมั้ง
ทอดมันทำเอง
ก็อร่อยอีกแหละ
ก็อร่อยอีกอ่ะ
เนื้อ
แต่ว่าเนี้ย
แล้วอร่อยไหม
แกงไตปลาน้ำขลุกขลิกนี่สุดยอดมาก ดูกินข้าวดูเพื่อนเขียวกินข้าวดูกระมังเพื่อนข้าวเพื่อนดิฉันนะคะ
เอาละ
กระมังข้าวเพื่อนดิฉันนะคะ
แม่ห่อมาให้ด้วยเนี่ย
ไอ้แป้งอยู่ไม่พอกินแน่ ช่วงเนี้ยถ้วยแค่เนี้ยไอ้แป้งอยู่ไม่พอกินแน่
กินได้
เดี๋ยวเขาดู
โอ้กินขนมจีนอร่อยไหม
อืมอร่อย
น้ำยาปูสู้ศึกอ่ะ
เดี๋ยวเขาดูเขากลืนน้ำลายตามเราอ่ะ
เนี่ยดูก้อนปูเลย นี่นี่ก้อนปู
หัวบ้านใช่ไหม
ลองติดร้านพี่เคอะ
อ่า
ตรงข้ามร้านหนังสืออะ
อืมอืม นั่งกินมาเหมือนกันอร่อยเดียว
อืมอร่อยดี
แต่ตรงชายเลไม่เท่าไหร่นะรู้สึกว่าเขาจะอ่อนกะทิแล้ว
ใช่ ของไทยเลยเป็นรสกลาง
นี่ใส่หน่อไม้อร่อย
ๆอร่อยจริง ให้ปลาอะไรทำอ่ะ
ปลาโอ
ปลาโอเหรอ
อืม
เนื้อเป็นชิ้นๆตอนใหญ่ๆอ่ะ
ที่ปลาโอ ปลาหางแข็ง
อันนี้นี่ทำขายได้เลยนะเนี่ย
ย่าง เนี่ย
จริง ทำแล้วก็ โพสต์ลงเฟซบุ๊กว่าจวบ
พี่สาวกับแม่นะแกงรสชาติเดียวกันแหละ
ปลาย่างมั้งอ่ะ
น้ำแข็งก็น่ากิน
พี่เรียมเหรอ
เนี่ยพี่เดียวกับแม่แกงเหมือนกันเลย
รสนี้เลยใช่ไหม
เขาขายโรงเรียนขายที่โรงเรียนปอเอ้ย
จริงนี่ทำขายได้นะป้านะรสเนี้ย
ขายที่ประจวบเทคนิคอะ
อร่อยแบบตรงนั้นอีก จริง
ขายที่ขายเทคนิคนะ กับข้าวพี่ แกงใต้นะเครื่องมันต้องตำเองอะไรเองหมดเลย
แล้วไตปลาซื้อไหนมาไตปลาซื้อเหรอ
ซื้อมา หมดทุกวันแหละแต่ขายไม่เห็นกำไรหรอกเพราะเด็กมันเหมือนเราสองอย่างห้าบาท
สงสารเด็กไง
เด็กมันไม่อิ่มอ่ะ
อืม ขายของเด็กก็สงสารเด็ก
ขายขายพออยู่รอด
จ้างลูกน้องวันละสองร้อยนี่ก็เราก็ต้องพูดถึงไงไปช่วย เขาไปส่งแกง กับข้าวหมดทุกวัน
อือฮึดี
กำไรน้อยหรือว่า
ใช่ ถ้าอย่างนั้นนะคือรสชาติแกดีนะนี่ทำขายนัดอะ พี่ว่าได้
นัดบ้านหลังนะ นัด
นัดในเมืองเลย ถนนคนเดินก็ไปขายได้เนี่ย เอาขนมจีนแล้วก็นี่ แล้วก็ยาแต่ก็ว่าถ้าว่าขี้เกียจทำผักทำอะไรก็ ทำเป็นแกง แล้วก็ไปตั้งขายจริงๆขายได้เอาร้อยเปอร์เซ็นต์ละอะ
ได้
แล้วคือว่า มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าลูกค้าใครลูกค้ามันใช่ป่ะ
อืม
คนที่เขาชอบรสแบบเนี้ย
นี่นะว่างๆอยากให้แม่ต้องขายหน้าร้านที่ปลักอ่ะ
จริง
คนผ่านไปผ่านมาเยอะมาก
หาข้าวแกง
อืม
กับข้าวสักสี่อย่างห้าอย่างพอราดแกงราดแกง
แม่เขาไม่ไหวแล้วอ่ะ ฮะ
ขายได้
ตรงนั้นตรงนั้นคนเยอะนะหน้าร้านที่ไปรักอะ
อืม
ทำอร่อยอร่อยแบบเนี้ย
แกงส้มแม่ก็ทำอะไร
อืม เออปลาแกงส้ม แกงเขียวหวาน แกงจืดจบแล้ว
ผัดผักนะ ผัดผักสักอย่าง
อืม
นี่เอาวันหนึ่งกับข้าวห้าอย่างกำลังสวยอะ คือเราขายไม่ใช่ว่าแบบขายทั้งวันนะขายแป๊บเดียวหมดอะ
อืมใช่เอาไว้พอดีไง
อืม
เอาแบบแค่พอแบบว่าเราทำได้เราทำไหวเราทำทันอะไรแบบเนี้ย
ข้าวก็ตกนึงนะ คิดอยู่เนี่ย คิดเหมือนกันแหละ
อืมหืม
ใช่รสที่เรากินเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็หมูผัดหวานแม่ทำอย่างไรเลยหมูแกงส้มอะ หมูสามชั้นอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ กูจะไม่พอขาย
ไม่ได้ฝีมือแม่เลยเนี่ยหมูผัดหวาน
เหรอ
ทำยังไงก็ทำไม่อร่อย
เขาไม่ให้อ่ะ
ดูเขาแล้วแหละแต่ทำไม่ได้สูตรเขา ทำไม่อร่อย เนี่ย
เขาไม่รักเขาไม่ให้
เขาสอนนี่แหละ
แต่ไม่จำ
ไม่จำ
ใส่เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันออกมา
อืม
แหมมันก็อะไรเหมือนกับที่เราไปซื้อ เราไปกินเอาง่ายๆอาหารตามสั่ง หรือส้มตำ แต่มดขายเขาสองคนแม่ลูกอ่ะ เขาก็จะกินของแม่ส่วนใหญ่ใช่ไหม
อืม
ต้นฉบับคนที่ขายก่อนอ่ะ
เขาก็ตักเหมือนกันนะ
ลูกสาวไป
ฮะ
เติมเหมือนกันแต่ไม่เหมือน
ขาใครขามันอีกแหละ
มันเป็นรสมือ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
เหมือนคนทำอาจจะรู้ ขาดนิดเติมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
สังเกตร้านที่ตรงไอ้นั่นน่ะ
เดี๋ยวไปตักข้าวสวยมากิน
ร้านที่อยู่หน้าดับเพลิงอ่ะ
กินนี่หมดก่อน
เขาจะขายดีอยู่สองอย่างที่จะไม่ค่อยเหลือนะไก่ผัดยี่หร่ากับหมูหมูผัดไอ้นั่นน่ะหมูผัดพริกแกงเนี่ย
กินชอบมาซื้อซื้อมากิน
แล้วก็ เขาใช้หัวกะทิผัดก่อนเพราะมันจะมันๆนะ
ใช่
แต่แกงส้มไม่เหลือทุกวันเลย ช่วยดังเลย
ก่อน
แกงส้มไม่อร่อย
แม่อยู่ก็เอาหัวกะทิผัดไม่เอาน้ำมัน
แกงส้มไม่อร่อย
ผัดพริกแกงจะหอม
แต่ผัดอันนี้แกอร่อยผัดไก่ผัดขิงแกก็อร่อย
จิมชอบซื้ออะไรมากินมาป้า แกงขี้ปลากะทิอ่ะก็อร่อยร้านนั้นอ่ะ เดี๋ยวพี่ด้าขอตัวไปตักข้าวสวยแป๊บนึงนะเดี๋ยวมามาแล้วขอข้าวสวยอีกหน่อยนึงเจอแกงไตปลาเข้าไป
ทำทำกับข้าวอร่อยทำสักสามอย่างแล้วก็มีทอดมีนี่สักอย่างน้ำแกงอย่างห้าอย่างเนาะ
กินข้าวไง
มันต้องเรียกเลยบอกว่าเดี๋ยวคนซื้อกับแค่นี้ไงกินไม่หมด
<laughs> เนี่ยพี่จิ๋มอิ่มที่ไหนพี่จิ๋มต้องมากินแกงพี่นีเนี่ย
ดูหน้าตาไตปลา
ฮะ
ไตปลา อร่อยหรือไม่
แม่พี่
แม่พี่นีทำ
เผ็ดเผ็ดอร่อย
อืม
อร่อย
แม่พี่นีทำ
วันนี้หมดตังค์เยอะวันนี้ไง
ไปซื้อ
ฝากซื้อฝากซื้อรองเท้าบดด้วยอ่ะโห
ใครอะ
สองร้อยสองร้อยห้าสิบ
ใครซื้อรองเท้าบูท
ใครอะพระเอกอะ
ผัวเลย
อืมอาหารร่วง
อืม
ผัวมาก็บ่น ผัวไม่อยู่ก็คิดถึง
กลัวไม่อยู่ก็นั่งคอย
อืม
คิดถึง
ไม่ใช่คิดถึงละอย่าได้ตังค์
ผัว
อย่าได้ตังค์อย่างเดียวไงอยู่ที่นี่มันทะเลาะกันบ่อย
ผัวไม่อยู่ก็แหมคิดถึงผัว
บางคนไม่ค่อยพูดนะ บางทีนะไอซูนอนเปอะไรเนี่ยมันนั่งตรงห้องบ้านน้อง เถียงกัน
มันมามันมาบ้านพี่เป็นวันผัวมันยังไม่รู้เลยไปไหนมานั่งช่วยปอกปอกหัวหอม
ทุกวัน เหรอ
อืม
ตามหาเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้
มาแม่ก็บอกว่าเหนื่อยนั่งตักกับข้าวให้พวกลูกนะพวกไอ้บงไอ้บ่าวลูกเสร็จหลานอีก พี่เลยบอกว่าแม่มันตักเองดิแม่มันโตแล้วต้องตักให้มันทำไม
อืม แล้วทำไมต้องต่อให้ด้วย
ว่าเสร็จแม่ตักมาให้ฉันตอนเช้า ไม่ได้ใช้เขานะ
<laughs> อืม
เหมือนกับว่านี่จะบอกว่าแม่เดี๋ยวแกจะไปแล้วให้เมย์ตักมาให้ถุงนะมากินที่เนี่ยมากินบ้านไม่จิ้มเขา
อืม
ไม่สำเร็จเลย ทอดมันด้วยนะ
แม่เนี่ยเป็นคนไม่ขี้เหนียวคนใจกว้าง
เขาควรมีบน ให้แอะให้พี่เลียมให้บ่าวให้หมวยแต่เราเนี่ยเราเอากับข้าวไปให้เขาทำ
ๆอืม
ถ้าไม่ทำให้มีจะบนแต่มีไม่ได้บนหรอกคือกินเสร็จนี่ก็ตอบ
อืม ไงมันมานั่งมองหน้า
เดี๋ยวติดใจ เอ็นหน้าไง
นะ
คิดถึงไง พอไปเห็นแล้วคิดถึง
ใจดีเกินไม่ดีนะ จริงๆ
ไม่ใช่หรอกของกินส่วนใหญ่อะนับไปแล้ว
ไม่ใช่แม่ก็ใจดีเกินไป
แม่เนี่ย
ก็พี่พี่น้องๆอะ
เวลาไปไปวัดอะคุยอะเหมือนกันป้าว่าเหมือนกับป้าอะ นิสัยอะ พี่พี่น้องอะไรแกบอกให้หมดนั่นนะ
แต่เรา อืม
บางคนเขารักพี่รักน้อง
ให้แบบนี้
เขาให้หมดแหละ
อย่าไปนี่อย่าไปนี่ให้เขาอะ อย่าพูดเครียดอย่าเมื่อวาน
แกก็ว่าแกไม่จำนะแกก็ว่าตัวเองนะ นั่งคุยกันนิสัย
อย่าร้องสิพูดอะไรอย่าร้องอย่าร้องไห้ แกมันนี่ร้องไห้
เมื่อวานเล่าถึงชีวิตครอบลูกแล้วไม่พอพูด
เดี๋ยวมาดราม่าอีกหนึ่งดราม่า
อืม
ดีกันหรือยัง แม่กับลูกอะ
อืมอืม เดี๋ยวมันก็มาหานี่แหละ
มันต้องมีคนกลางพูดอีกคนนึง
น้องเงินไปโรงเรียนใครให้อ่ะ
นี่ให้ทีละสองร้อยย่ามให้ทีละสองร้อยก็เป็นอาทิตย์ละสี่ร้อย
อืม
ทุกอาทิตย์แหละ จะขออะไรจะกินอะไรเพิ่มก็มาขออีก
นี่ให้เขาบอกให้ตังค์ลูกไปโรงเรียนนะต้องให้กับมืออย่าวาง
อืม
มันมันมันจะแตกต่างกันนะ
บางทีเราไม่อยู่ไม่ส่วนกันเนี้ยเอาฝากแม่ไว้ อืมต้องส่วนกันหนาม อืม
เมื่อวานเอาตังค์ให้พิมพีไหม เขาหยิบเราเราก็ถกกลับมา
อืม
แล้วหวัดดี ถึงให้
อืม
เราต้องเราต้องรู้สอนเด็กเราต้อง
เก็บให้พี่ไก่
นี่เขาจะกินแล้วเขาให้พี่เดี๋ยวพี่เอาข้าวสวยหน่อยเขาจะกินข้าวสวยด้วย
ไม่กินแกในเปล่า
เขาไม่กินเขาไม่ค่อยชอบอันเนี้ย อันเนี้ยเขาไม่กินขนมจีนเดี่ยวๆนะผักชีเขาจะต้องกินข้าวด้วยเดี๋ยวพี่ด้าจะตักข้าวแล้วก็ ขนมจีนโปะแล้วก็เอาน้ำยาราดผักชีกินแบบนี้
อืม
จริงเขาไม่กินขนมจีนเปล่าๆเขาเขากลัวเขาสอดท้องแต่เขากินกับข้าวเขาไม่เป็นไรนะ
มันลม เมื่อกี้ป้ายังตักมาหน่อยนึง
อืม
ถ้ากินล้วนๆแล้วลมมันขึ้น
มีที่แตก
เดี๋ยวพี่ด้า ทำให้ดูว่าผักชีกินแบบไหนเดี๋ยวไปตักข้าวแป๊บนึง
ก็ไม่ดีหรอกแต่ว่าเราก็เจ็บถ้าเราไม่ให้เขาก็เจ็บอยู่ข้างใน
ข้าว นี่จะทำให้ผักชีนะจ๊ะใช้จานใบเดียวกันได้ไม่เป็นไรไม่ไม่เปลือง
เขาเคยเป็น
ขนมจีน
งานป้า ตังมีเล่นแต่จะไม่ซื้อกินไม่ซื้ออะไรกินนะ แต่จะกินตังค์ให้เล่น พอเล่นเสร็จแล้ว
อ๋อเจ๊โทรมาบอก
ก็จะมากินละ
แล้วก็ราดน้ำยาเออใส่ผักก่อน โรยผักลงไป
ฮัลโหลค่ะ เขาไปแล้วเจ๊เขาไม่เอาแล้ว
เด็ดนิดนึง
เขาซื้อไปส่งให้แม่เขาที่เมืองลาวแหละ หมึกของลำเจ้าพระยาตองเก้า อ๋อ
แก
ค่ะ มันไม่ใช่อีกแล้ว แม่ของนี่ออกจะชัดบนี้พอส่งไปปั๊บนี้ก็ส่องดูเลยเออชัดไม่อ่านอ่าน อืม ไม่ชัดอีกแล้ว
อะไรอะ ลายเหรอลายตัวเหรอ
อืม เอาโป้แล้วนะ
มันหมองเบา
ไม่รู้นี่นี่ส่งไปปั๊บนะ นี่ก็ดูเลยเออมันก็ชัดมันก็อ่านได้
มันถ่ายมันต้องถ่ายให้อยู่ในกรอบของมันแล้วก็กล้องมันมันต้องไอ้นี่มันต้องโฟกัสให้ชัดจริง
อ๋อตัวอ๋อเมื่อวานมือสั่นลืมไป เรานึกว่าตัวพวกนี้ตัวพวกนี้มันก็ชัดเนี่ย
ๆอ๋อ
อ๋อ
นี่ของคุณสามีนะคะ เป็นภรรยาที่สวยและแสนด
จ้าเออ
ี
สงสัยต้องเปลี่ยนโทรศัพท์อีกแล้วมั้งเนี่ยเจ๊
<laughs> ไอโฟน เจ็ดมาเลย
ไอโฟน
<laughs> ไม่ใช่ถูกด้วยนะ แพงด้วยนะ เรียบร้อยของคุณสามีดิฉันนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปประเคนข้างบน เพราะนางจะนั่งกินอยู่หน้า หน้าออฟฟิศ ดูลูกน้องทำงานด้วย นี่
ทอดมาแล้วแกอืม
น้ำยาปูสู้ศึกของสามีดิฉัน นะคะ นี่ค่ะ อันนี้แกงของเพื่อนเขียวนะคะ แล้วข้าวเพื่อนเขียวค่ะ ลาไปแล้ว บ๊ายบาย I love you อ่ะไอ้นี่ฉันรักเธอ ฉันรักเธอสไลด์อยู่ แล้วมาจุ๊บๆ เดี๋ยวไปถ่ายตอนผักชีกินให้ดู ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย